สวัสดีครับ ไก่เบตงหลงทุ่ง Channel วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มาพบกันในบรรยากาศของ การให้อาหารเป็ดไก่และห่านในช่วงยามเย็นนะครับ สำหรับใน กิจกรรมของ ผู้ที่เลี้ยงไก่เบตงหรือว่าทำฟาร์ม ไก่เป็นงานอดิเรกหรือว่างานเสริม กิจกรรมในแต่ละวันจะมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็พาไปดูกิจกรรมของ ผมนะครับที่ดูแลฟาร์มไก่เบตงฟาร์มเล็กๆที่อยู่ในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมทำฟาร์มไก่เบตงเป็นงานอดิเรก ซึ่ง เป็นงานอดิเรกที่มีความสุขและสามารถหารายได้เสริมในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะครับ ซึ่ง ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้จะให้มี รายได้ เข้ามาทางเดียวก็เป็นการเสี่ยงจนเกินไปนะครับ เราควรจะหารายได้เสริมเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็ตกเย็นมาเราก็จะเดินทาง ไปที่สวนซึ่งอยู่ใกล้บ้านนะครับ แล้วก็เราจะให้อาหารเป็ดไก่ห่านระหว่างทาง ซึ่งอยู่ ภายนอกของฟาร์มไก่นะครับ เราก็จะนำข้าวเปลือกที่เราเก็บไว้ที่บ้านนะครับ ไปให้ไก่ เบตงของเรานะครับ ซึ่ง ในช่วงนี้เราจะให้อาหารไก่เบตง1เวลาเท่านั้นนะครับ ก็คือในช่วงเวลาเย็นหลังก่อนที่เขาจะเข้านอนนะครับ เราจะเอาข้าวเปลือกไปให้เขากินจนอิ่ม ซึ่งในช่วงกลางวันเราเคยพูดไว้แล้วว่าการให้อาหารไก่เบตงนะ ในช่วงกลางวันของฟาร์มเราจะปล่อยให้เขาหาอาหารกินตามทุ่งหญ้านะครับ กิน ใบไม้ใบหญ้านะครับ ส่วนช่วงเย็นๆนะครับ เราจะ นำข้าวเปลือกมาเป็นอาหารเสริมให้เขานะครับ ได้ สร้างร่างกายในช่วงยามค่ำคืนในตอนที่เขาพักผ่อน ในช่วง ตอนนอนที่เขาไม่สามารถหาอาหารได้นะครับ เราก็จะเอาข้าวเปลือกมาให้เขา ได้กินนะครับ นี่ครับหลังเลิกงานก็เอาข้าวเปลือกมาให้เขาแล้วก็ดูแลภายในฟาร์ม ดูแลความเรียบร้อยนะครับ ก็บรรยากาศภายในฟาร์มช่วงนี้ก็สบายๆนะครับ พื้นดินแห้งก็เหมาะสำหรับการเลี้ยงไก่ แล้วก็ สภาพหญ้าก็ขึ้นดีครับ ก็ให้ไก่ได้มีอาหารเสริมในช่วง กลางวันนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูไข่ ซึ่งอยู่ใน รังฟักที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ ช่วงนี้ไก่เริ่ม ทยอยไข่มาแล้วนะครับ แม่ไก่หลายๆตัวก็ ไข่ทิ้งไว้ตามจุดต่างๆ เราต้องหมั่นสำรวจนะครับว่า เขาไข่ไว้ตรงไหนบ้าง นี่ก็มีไข่อยู่4ฟองเรา วันนี้เรายังจะไม่เก็บนะครับ ไข่ของไก่เบตงก็จะสีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่นะครับ มีหลายสี มีขาว มี สีไข่ปกตินะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสีลักษณะแบบนี้ครับ สีขาว ไข่ไก่ที่ ลักษณะเรียวแหลมนะครับ ก็จะเป็นตัวผู้ แล้วก็ลักษณะกลมๆ ก็จะออกเป็นตัวเมียซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการดู ไข่นะครับ อันนี้เป็น บ่ออบนะครับ ซึ่งเราได้ลูกไก่มา3ตัวนะครับ เพิ่งเริ่ม ลูกไก่เริ่มออกมาจากตู้ฟักแล้วนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในบ่ออบ ตัวนี้เป็นไฟให้ความร้อนที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ราคาไม่แพงใช้แบบนี้ดีครับ ความร้อนทั่วถึงดีครับ เป็นหลอด 100 วัตต์นะครับ ให้ความอบอุ่นในช่วงหน้าหนาวได้ดีมากๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ไปหาซื้อมาใช้ได้นะครับ ใน แอป ซื้อของทั่วไปนะครับ Shopee Lazada มีหมดนะครับ บ่ออบก็เช่นเคยนะครับ เคย แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ช่วงแรกเราก็จะมีอาหาร ไก่เล็กนะครับ แล้วก็มีน้ำเตรียมไว้ให้ เขาถ้าเขาหิวก็จะได้กินเลยนะครับ แต่ในช่วง3วันนี่ ไก่เล็กๆก็ยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้เป็นห้องอนุบาลนะครับ ห้องกลางตอนนี้ยังไม่มีไก่ที่จะ เอาเก็บไว้ในห้องอนุบาลนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนของไก่ใหญ่นะครับ พวกไก่ พ่อแม่พันธุ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ไข่ที่แม่ไก่มาไข่ไว้นะครับ ก็ยังไม่เก็บนะครับ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับกิจกรรมยามเย็นก็จะเป็น เข้ามาให้อาหารไก่แล้วก็สำรวจภายใน เล้าไก่นะครับว่ามีไข่แล้วก็ลูกไก่เป็นอย่างไรบ้างอาหารหมดหรือยังนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเลี้ยงไก่เบตงก็ ง่ายๆแบบนี้ครับขอให้ท่านมีพื้นที่ที่เหมาะสมในการเลี้ยงก็ การจัดการต่างๆไม่ยากนะครับ สิ่งที่ต้อง ดูแลเป็นพิเศษอย่างหนึ่งในการเลี้ยงไก่นะครับ ก็คือเรื่องของ น้ำควรที่จะเปลี่ยนทุกวันนะครับ เพื่อให้ไก่ได้กินน้ำที่สะอาด แล้วก็ปราศจากโรคนะครับ ติดต่อต่างๆนะครับ ตอนนี้เราใช้น้ำ ประปาเลยนะครับ ในการเลี้ยงไก่ แต่เป็นประปาหมู่บ้านซึ่งไม่มีคลอรีนนะครับ ก็คอยล้าง ภาชนะใส่น้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ ไก่ก็จะได้น้ำที่สะอาด เราจะ ล้างภาชนะแล้วก็เปลี่ยนน้ำในทุกๆเย็นของทุกๆวันนะครับ เวลาที่เราทำงานใน เล้าไก่นะครับ ในช่วงเย็นก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ ก็ประมาณ10 นาทีแค่นั้นนะครับ ก็น่าจะจบ หลังจากที่เดินเข้ามาให้อาหารไก่แล้วสำรวจภายในเล้าไก่ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าเสร็จก็ จบนะครับ ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายนะครับ แต่สามารถสร้างรายได้เสริมให้ เพื่อนๆหลายๆคนได้เลยนะครับ ก็เพื่อนคนไหนสนใจในการเลี้ยงไก่ก็ กดติดตามช่องไก่เบตงไว้นะครับ แล้วก็จะ นำเสนอทริคต่างๆในการเลี้ยงไก่เบตง ในภาคเหนือของเรานะครับ เลี้ยงอย่างไรให้รอดนะครับ เราก็จะมีบอกไว้ใน ช่องของเรานะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็กดติดตามและกดไลค์ให้กำลังใจกับช่องไก่เบตงของเราด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นฤดูผสมพันธุ์ของห่านนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี ไข่ห่านมีลูกห่านออกมาจำหน่าย ตอนนี้ก็ เรามี ไข่ห่านที่แม่ห่านกำลังฟักอยู่นะครับ ก็หวังว่าจะได้มาแบ่งให้เพื่อนๆได้นำไปเลี้ยงกันในสวนนะครับ ไว้เฝ้าสวนไว้กินหญ้านะครับ ห่านที่ได้น่าจะเป็นห่านขาวนะครับในชุดนี้นะครับ ที่ฟาร์มเราก็จะเลี้ยงเป็ดไปด้วยครับ มีเป็ดหัวจุก แต่ยังไม่ได้ไข่นะครับ กิจกรรมยามเย็นอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ที่ เราต้องหมั่นดูหมั่นสำรวจนะครับ ก็คือ ตู้ฟักไข่นะครับ อันนี้เป็นตู้ฟักไข่ที่เราเคยรีวิวไว้แล้วนะครับว่า แนะนำให้มาใช้นะครับ2รุ่นแบบนี้นะครับ ก็2รุ่นนี้ผ่านนะครับใช้ได้นะครับ สามารถฟักออกได้เป็นตัวดีนะครับ โดยเฉพาะรุ่นสีขาวเนี่ย ลูกไก่ออกมาค่อนข้างจะสมบูรณ์ แล้วก็ไม่มี ไข่ที่อยู่ใน เปลือกไข่เหลือนะครับ เป็นเปลือกไข่ที่แห้งเลยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าการควบคุมอุณหภูมิของตู้ฟักรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าไก่ออกมาเองแล้วก็ เปลือกไข่ที่ออกมากระเทาะออกมาสมบูรณ์มากนะครับ ตอนนี้ก็มี นะครับไข่ไก่เบตงแล้วก็ไข่ห่านนะครับ เนี่ยฟองนี้กำลัง แตกออกมาเลยนะครับ ก็คืนนี้คาดว่าจะออกมาแล้ว ตู้ฟักไข่ตู้นี้มันจะมี2ชั้นนะครับ อันนี้เป็นชั้นบน ชั้นล่างเราก็ใส่ไข่ห่านไป หลายฟองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตู้ยังไม่เต็มนะครับ ไข่ไก่เบตงออกมาเราก็จะมาใส่ที่ ตู้ฟักนี้เรื่อยๆทุกวันนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมเพิ่มเติมเข้ามาใน ช่วงระยะเวลานี้นะครับ ช่วงที่เราสามารถเก็บไข่